ครับ พี่ภูมิ รู้จักโรนัลโดเมสซี่ไหมพี่
เขาคือใครเหรอครับ <laughs> ถามอะไรแปลกๆครับเนี่ย
<laughs> แล้วแปลกๆเกินพี่ภูมิเห็นโรนัลโดเมสซี่ไหม
ครับ
เมสซี่เนี่ยเขาว่ามันเป็นพรสวรรค์ในการเตะบอล
อืม ครับ
โรนัลโดเนี่ยเขาชื่อว่าเป็นพรแสวง
ครับ
ในการทำงานของเด็กรุ่นเนี้ยพี่เชื่อในพรสวรรค์และพรแสวง
ส่วนตัวนี้ร้อยทั้งร้อยคือพรแสวงครับเพราะว่ามาถึงจุดนี้ในชีวิตอะพี่เป็นคนหนึ่งที่ถูกตั้งคำถามตลอดว่าหน้าอย่างมึงอะไม่วันเป็นดาราได้หรอก ถูกไหม
อืม
คนอย่างมึงไม่สามารถพิธีกรได้หรอกไม่สามารถจะดังได้หรอกเราถูกคน พูดนี้มาตลอดคือตั้งแต่เด็กต้องบอกกันว่าพี่เป็นคนที่ขี้อายมากๆเลยนะ
อืม
เพราะว่าเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นผู้ชาย3คนไม่เคยเจอผู้หญิงเลยเจอผู้หญิงครั้งแรกๆอ่ะไม่นับตอนเด็กๆเลยที่ไปเรียนที่ออสเตรียตอนนั้นมันเด็กมากจนเราไม่ได้มีความแสวงหา
ครับ
แต่เจอผู้หญิงครั้งแรกจริงคืออายุ18แล้วอ่ะ
อืม
เป็นคนขี้เขินเป็นคนขี้อายมีแฟนครั้งแรกอายุ20กว่า
20 ว่ะ
20 กว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนเห็นพี่ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของพี่เลยพี่คือเด็กเนิร์ดเด็กอ้วนเด็กที่ขึ้นไปพูดหน้าห้องไม่ได้มือไม้สั่นแล้วก็วิ่งลงจากเวทีขอโทษทุกคนวิ่งออกจากห้อง
เขินมันอายมากๆนะ
ใช่ครับแล้วเรากลายมาเป็นพิธีกรตัว top ของประเทศไทยได้ไงเป็นดีเจได้ไงขึ้นเวทีคุมงานที่ใหญ่สุดในประเทศไทยแต่ละงานได้ยังไงมากลายเป็นเพลย์บอยเป็น bad boy ได้ไงทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากการฝึกซ้อมหมดเลยมันคือพรแสวงล้วนๆเลยมันคือตั้งเป้าว่าฉันอยากจะทำให้ได้ฉันอยากจะเป็นพิธีกรที่ดีให้ได้แล้วก็หลายๆคนก็ถามว่าพี่ภูมิแบบมันทำยังไงทำไงมันถึงจะดีขึ้นเวลาที่เรามีความเขินความอายความไม่กล้าเนี่ยเราจะต้องทำยังไงพี่บอกเลยว่าทุกอย่างที่คุณกลัวเนี่ยคุณตั้งคำถามไว้ว่าคุณกลัวเพราะอะไรความกลัวนี่มันคือความจริงหรือคือสิ่งที่คุณจินตนาการขึ้นมาอย่างเช่นถ้าคุณอาบน้ำในห้องน้ำแล้วคุณร้องเพลงมีความสุขมากแล้วไฟมันดับอ่ะคุณอ่ะจะกลัวขี้กลัวตัวไอ้เหี้ยผีมาบอกว่าเดี๋ยวเปิดมาเดี๋ยวผีนั่งอย่างนี้เราดูหนังมากไป
ครับ
แต่ในสภาพแวดล้อมรอบตัวเราอ่ะทุกอย่างมันยังปลอดภัยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยมันคือความกลัวที่คุณจินตนาการขึ้นมาถ้าเกิดว่าคุณเจออะไรก็ตามและคุณกลัวแต่คุณถามว่าอันตรายจริงหรืออันตรายไม่จริงแต่ถ้าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงว่ายน้ำมาเป็นตอนนี้ก็ยังแบบเขินๆอายยังกลัวอยู่เลยแต่เรารู้ว่าถึงเวลาแล้วเราทำได้แล้วเราทำได้ดีมากแต่ว่าไม่ได้ชอบไม่ได้รักถามว่าสู้กับคนที่แบบพรสวรรค์จริงๆเลย
อืม
และใจรักด้วยเนี่ยสู้ยากมากแต่เจอหลายคนที่มีพรสวรรค์แต่ขี้เกียจ ทิ้งโอกาสพอเข้ามาเป็นพี่เข้ามาในวงการเนี่ยมันเป็น MTV VJ ก่อนแล้วสมัยนั้นเนี่ยมี VJ เก่งๆเยอะมากแต่หลายคนเนี่ยได้โอกาสเยอะจนเขาไม่เห็นคุณค่าของโอกาสเลย
อืม
VJ รุ่นนั้นอาจจะได้แบบไปงานปาร์ตี้เก๋ๆที่สิงคโปร์
อ่า
ไปงานฟูลมูนไปงานแฟชั่นโชว์ไปงานเปิดตัวสินค้าเท่ๆของหลุยส์วิตตองเลยเงี้ย
แบบเอาแบบกูมีชื่อเสียงแล้วกูก็พยายามที่จะเอางานใหญ่ๆแล้ว
เขาชอบงานใหญ่ที่หรูหราแต่เมื่อไหร่ที่แบบว่ามีงานแข่งควาย
อ่า อ่า
มีงานที่ต้องไปลุยป่านอน กลางทะเลอะไรเนี่ยเขาจะไม่เอา
ไม่เอามันลำบากไปหน่อย
ใช่ ใช่เขาก็จะป่วยมั่งจะเหนื่อยมั่งจะลาบ้างนั่นแหละคือวันที่พี่สร้างตัวเองวันที่ทุกคนทิ้งโอกาสและเราเห็นไอ้โอกาสเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้สวยหรูเนี่ยเราทำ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 พอเรายิ่งทำเนี่ยอะไรเกิดขึ้น
ครับ
เราพัฒนาฝีมือมากขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นเรารู้จักกับโปรดิวเซอร์มากขึ้น คนดูเห็นเรามากขึ้นสปอนเซอร์เห็นเรามากขึ้น
อืม
ครั้งแรกไม่เป็นเลยงี่เง่าเต่าตุ่นมากโปรดิวเซอร์ยังไม่อยากเอาไปเลยแต่ก็มีงานที่2ที่3ที่ไม่มีใครไปมันก็ต้องเอาเราไป10 ครั้งเริ่มคล่องแล้ว
อ่า
15-20 ครั้งคล่องแล้วสนิทกับ produce แล้วกินเหล้ากันสนุกแล้ว20-30 ครั้งคนดูเริ่มติดเราแล้ว
เริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้ว
ใช่ 4-50 ครั้งโปรดิวเซอร์เชียร์เราคนดูรักเราสปอนเซอร์ซื้อเรา
อ่า
และหลังจากนั้นเราไม่เคยปล่อยโอกาสอีกเลยเพราะเรารู้ว่า
ค่อยๆเก็บเกี่ยว
เรามาถึงจุดนี้ได้เพราะคนไม่เห็นโอกาสเขาทิ้งโอกาสที่มันไม่สวยหรูวันนั้นที่เขามอบโอกาสให้เราเราต้องเอาทุกอย่างที่เราทำได้หลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเอาทุกอย่างแล้วเราเลือกได้เรารอได้และสูงสุดคือเราสร้างโอกาสได้มันถึงจุดที่เมื่อเราไม่ต้องง้อใครเนี่ยเราสามารถสร้างโอกาสได้เนี่ยนั่นแหละ ที่สุดของชีวิตละ
ยินดีความสำเร็จครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ